ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม ในช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ นะครับ วันนี้ก็ได้มาออกหมายนะครับที่ คลองใหม่ สมุทรปราการนะครับหลังเรือนจำ วันนี้ก่อนที่จะตกเดี๋ยวผมมาแนะนำเหยื่อที่จะตกในวันนี้ครับเป็นสูตรใหม่ ก็ลองเทสมาสักพักหนึ่งแล้วครับก็โอเคพอสมควรเลย เดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปันสูตร ตกปลานิลนะครับ สูตรตกปลาเกล็ด สำหรับหมายคลองธรรมชาตินะครับ เดี๋ยววันนี้ นำสูตรมาฝากเพื่อนๆนะนะนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงในภายภาคหน้านะครับ ครับวันนี้ก็ไปดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ครับมาดูส่วนผสมในวันนี้นะครับที่เราจะใช้ผสมตกกันนะครับ อันดับแรกเลยก็มีลำนะครับตัวนี้ลำประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น เป็นเหยื่อที่ ที่เราใช้ตก แล้วมันไม่หมดนะครับใส่ถุง นี่ครับเหยื่อ ที่เราใช้ตกนี่แหละ ถ้าเราตกไม่หมดนะครับใส่ถุงแล้วก็ พันมัดไว้ให้ดีๆครับไม่ให้อากาศเข้านะครับ นำมาเป็นหัวเชื้อนะครับในรอบถัดไปนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ถุงไว้อย่างนี้ถ้าเราใส่ถังไปเลยถ้ามันมีอากาศ มันจะขึ้นรานะครับ ตัวนี้ก็ ใส่ถุงแล้วก็พันพันพันให้ไล่อากาศออกให้แน่นๆนะครับ แล้วก็พันเก็บไว้ ก็ มันจะไม่ขึ้นรานะครับถ้าทำอย่างนี้ก็เก็บไว้ได้นานสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ยังได้เลยนะครับ ถ้าไม่พันเนี่ยขึ้นราแน่นอนนะครับถ้าเราใส่ถัง แล้วมีถังไม่เต็มถ้ามีช่องอากาศจะทำให้เกิดเชื้อรานะครับ ตัวนี้ก็คือหัวเชื้ออันดับแรกนะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็นไผ่เขียวครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับไผ่เขียวแล้วก็ตัวนี้ ขนมปังหอมนะครับ ตัวนี้เป็น ขนมปังปั่นนะครับขนมปังป่นใส่เพื่อให้มันเหยื่อเราเหนียวนะครับ ตัวนี้อาหารปลากินพืชนะครับอาหารปลาเกล็ด นำไปปั่นให้ละเอียดนะครับ ตัวนี้ผมใช้ประมาณสองขีดนะครับสำหรับส่วนผสมประมาณนี้ ซื้อมาหนึ่งกิโลแล้วปั่นออกมาได้ถุงประมาณนี้ห้าถุงนะครับ ที่ขายไม่ได้เลยสำคัญนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นกากถั่วเหลืองนะครับที่เขาใช้ทำน้ำเต้าหู้นะครับ ตัวนี้เราไปขอได้จาก ร้านขายน้ำเต้าหู้นะครับตัวนี้ขอให้ฟรี ตัวนี้คือ หัวเชื้อเลยนะครับตัวดีเลยนะครับ ที่ส่วน ส่วนผสมสำคัญที่ ที่ผมว่าคลิปก่อนหาไม่ได้นะครับ ถ้ามีตัวนี้ไม่ต้องใส่ลำก็ได้นะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับมันจะนิ่มละเอียดเหยื่อเราจะเวลาปั้นจะนิ่มครับปลาเข้าดีมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อนะครับ เป็นน้ำคล้ายๆไฮเกียรตินะครับตัวนี้ไม่ใช่ น้ำหมักผลไม้นะครับเป็นหัวเชื้อเลยครับ ของผมที่ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเทสอีกสักพักนะครับหัวเชื้อตัวนี้เดี๋ยวเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ครับส่วนผมส่วนผสมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมวิธีผสมกันเลยนะครับ โอเคครับ ครับเรามาเริ่มผสมกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับวิธีผสมนะครับ อันดับแรกใส่ลำลงไปนะครับ ลำหนึ่งกิโลนะครับ ใช้วันนี้ แล้วก็ ตัวนี้เป็นอาหารปลาเกล็ดนะครับอาหารปลาเกล็ดประมาณสองขีดครับ แล้วก็ ผสมให้มันเข้ากันนะครับ ผสมให้มันเข้ากัน สูตรนี้ลองแล้วครับใช้ได้ โอเคเลยนะครับสูตรนี้ อาจจะสั่นหน่อยนะครับกล้อง ก็ ขนมปังหอมครับใส่ลงไป ประมาณ ไม่เยอะนะครับประมาณ ครึ่งกิโลน้ำปังหอม ก็ไผ่เขียวนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับใส่ลงไปครับ ไผ่เขียวนะครับ ผสมนะครับ ผสมให้เข้ากันครับ สำหรับไม้ธรรมชาติใช้ได้ดีนะครับ นี่ผมลองมาสักพักแล้วนะครับ ก็ผมจะใส่เป็นขนมปังนะครับตอนนี้ ขนมปังปั่นนะครับหนึ่งถุง ใส่ลงไปครับ ผสมครับ ขนมปังนี้ขนมปังปั่นนี่จะช่วยให้มันเหยื่อเรา เกาะตัวเหนียวขึ้นนะครับ ถ้ามีกล้วย สุกก็มาใส่ได้นะครับ จะทำให้เหยื่อเหนียวขึ้น ถ้าตกน้ำไหลนะครับเพราะว่าคลอง ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับน้ำมันจะไหลถ้าถ้าตกในอ่างเก็บน้ำ ไม่ต้องใส่กล้วยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เหยื่อ ที่เป็นหัวเชื้อครับที่เรา ใช้ตกในรอบก่อนที่มันไม่หมดนะครับ ใส่ลงไป นี่ครับ มันก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวนะครับ เหยื่อเราจะมีกลิ่นเปรี้ยวขึ้นมา ให้ดึงดูดปลาเกล็ดได้ดีนะครับเพราะว่า ถ้าเราผสมเปรี้ยวๆเลยถ้าไม่มีเหยื่ออันเก่ามันจะ เหยื่อเราจะไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนะครับ ก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ที่ใช้ตกในวันนี้ เพียงพอแน่นอนครับเพราะว่าเราใช้ตะกร้อจิ๋วนะครับ เราปั้นไม่เยอะ ก็ตีให้เหยื่อเก่าให้มันแตกนะครับ ตีเหยื่อเก่าให้มันแตกแล้วก่อน ส่งกันเรียบร้อยนะครับ ผมขอเอาหัวเชื้อแป๊บหนึ่งครับ นี่เป็นหัวเชื้อนะครับที่ผมใช้ จะเป็นคล้ายๆกลิ่นจะเป็นคล้ายๆไฮเกรดเลยครับใส่ลงไปประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปประมาณนี้ครับ ไม่เยอะนะครับ พอเรามี หัวหารปั่นอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆไฮเกรดเลยครับ ก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ตัวนี้จะเร่ง ให้ปลาอยากอาหารมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่น้ำหมักนะครับตัวนี้ ไม่ใช่น้ำหมักผลไม้นะครับเป็น กลิ่นคล้ายๆไฮเกรดเป็นหัวเชื้อเลยครับ เดี๋ยวผมเทสอีกเดี๋ยวมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ครับ เป็น ตัวนี้เป็น กากถั่วเหลืองนะครับ ที่เขาใช้ทำ น้ำเต้าหู้นะครับใช้ลงไปเลยครับ ประมาณหนึ่งถึงสองโลแล้วแต่เราจะตกนะครับกะประมาณเรา ที่เราใช้ตกในวันนี้ อย่าเพิ่งใส่น้ำนะครับ ลอง ผสมดูก่อนเพราะว่าตัวนี้เขาแช่น้ำปั่นอยู่แล้วมันจะมีน้ำในตัวอยู่แล้ว แล้วเราก็ผสม ให้เข้ากันนะครับ ผสมให้เข้ากันเลยครับ เพราะวันนี้ผสมมือเดียวอาจจะ ผสมยากหน่อยนะครับ มันจะพอดีเลยนะครับไม่ต้องใส่น้ำ ถ้ามีกากถั่วเหลืองครับ ปลาจะเข้าดีมากนะครับ ผสมเข้ากันเลยนะครับ เวลาปั้นมันจะพอดีเลยนะครับเหนียว ถ้าเรามีกากถั่วเหลืองนะครับ มันต้องจำเป็นจะต้องใส่น้ำก็ได้นะครับ ถ้ามันเหลวไปนิดนึงถ้าเรา รู้ว่ามันจะเปื่อยง่ายเราก็ใส่ ขนมปังปั่นลงไปอีกนะครับให้มันเหนียว นี่ครับขั้นตอนผสมก็จะประมาณนะนี้นะครับที่เหยื่อที่ผมใช้อยู่ ครับนี่นะครับหน้าตาที่ผสมเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับปั้น วันนี้น้ำมันไหลนะครับอาจจะผสมให้เหนียวหน่อยนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำเลยนะครับเพราะว่า ในกากถั่วเหลืองเขามีน้ำอยู่แล้วนะครับเพราะเขาแช่น้ำแล้วก็มาปั่นนะครับ มันจะนิ่ม มันจะนิ่มมันจะ ปลาจะเข้าดีมากเลยนะครับตัวนี้มันจะนิ่ม ลำเราไม่ต้องใช้เยอะก็ได้เอาใช้เป็นถั่วเหลืองเป็นหลักนะครับ ถั่วนี้ก็จะประหยัดต้นทุนนะครับบางที บางทีไปถามตามร้านที่เขาขายน้ำเต้าหู้นะครับบางทีเขาก็ให้ฟรีๆนะครับ ลองไปถามดูครับเพื่อนๆใช้ได้ดีครับเวลาปั้นออกมาแล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ มันจะนิ่มมันจะ นี่มากครับโอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสูตรนี้ ลองนำไปปรับใช้กันดูครับเพิ่มเติมไม่มีอะไรตายตัวนะครับตกปลานะครับ มีอะไรมาก็มาแบ่งปันกันนะครับ ครับส่วนเหยื่อนะครับถ้า เราลองตีแล้วถ้ามันเหลวเกินไปละลายง่ายนะครับ ให้เติมลำเข้าไปอีกนะครับเพื่อความเหนียวนะครับ เติมลำเข้าไปอีกได้นะครับ ปรับเปลี่ยน ใช้ตามสภาพหมายนะครับเพราะตรงนี้น้ำมันไหลแรงนะครับเมื่อกี้ผมก็เติมลำไปอีก โอเคครับ ฝากเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆครับแบ่งปันกันครับสูตรเหยื่อ ลองไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อนๆนะนะ ปรับ ปั้นแล้วมันจะนิ่มมากเลยครับใส่กากถั่วเหลืองไป โอเคครับ ตามชมผลงานนะครับ ครับ <coughs> ก็ได้เสร็จลงไปแล้วนะครับ สูตรเหยื่อที่จะใช้ตกในวันนี้นะครับ นี่มาผสมหน้างานให้ดูเลยนะครับ ก็ ใช้กับหมายธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็ น้ำไหลนะครับ ก็จะผสมให้เหนียวหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สูตรเหยื่อ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ภายในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวตก เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เป็นคลิปตก เดี๋ยวจะแยกเป็นคลิปนะครับ วันนี้ก็ล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ในสูตรผสมเหยื่อนะครับ สูตรปลาเกล็ด นะครับ สูตรปลาเกล็ดนะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ